นี่เป็นภาพเมื่อ 37 ปีที่แล้วนะครับ คุณปิยะ อังกินันท์ คนดังเมืองเพชรบุรีนะครับ รับเชิญไปแสดงหนัง ร่วมกับพระเอกสรพงษ์ชาตรี นักร้องชื่อดังสายัณห์สัญญา และก็ดาราผู้หญิงหน้าใหม่ท่านนี้แหละครับ คุณมาริสาอุดมพร หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องความรักเหมือนยาขม ออกฉายในปี 2530 นะครับ คุณสุวิทย์ชุติพงศ์เป็นผู้สร้าง พงศุรีเป็นผู้กำกับการแสดง ดูจากเนื้อหนังแล้วนะครับ มีบางฉากก็ไปถ่ายทำที่เพชรบุรีด้วยนะครับ แต่ว่าฉากที่คุณปิยะ อังกินันท์แสดงนั้น เมื่อตัดออกมานะครับ จะอยู่ประมาณแค่ 3 นาทีนะครับ ที่รับเชิญเข้าไปนะครับ นั่งข้างๆคุณปิยะก็คือพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตัวประกอบนะครับ และอีกท่านหนึ่งก็นางเอกครับคุณมาริสาอุดมพร แล้วก็คุณสายัณห์สัญญานะครับ เรื่องนี้สายัณห์พบกับพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ พล็อตเรื่องมาให้ต่อเนื่องจากหนังเรื่องนักร้องนักเลงนะครับ คุณสายัณห์สัญญาเรื่องนี้ เปิดตัวร้องเพลงที่อยู่ในเรือนจำนะครับ แล้วก็พ้นโทษออกมานะครับ แล้วก็มาทำวงดนตรีนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นฉากสุดท้ายนะครับ ที่จะเห็นคุณปิยะ อังกินันท์อยู่ในหนังเรื่องความรักเหมือนยาขมนะครับ ยืนคุยกับคุณมาริสาอุดมพร ซึ่งในเรื่องแสดงเป็นลูกนะครับ พ่อนี่ก็หวังดีนะครับ อยากให้ไปแต่งงานกับพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ แต่ว่าคุณมาริสาอุดมพรนะครับ ซึ่งจริงๆก็คือสวมบทบาทของคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะครับ สืบเนื่องมาจากเรื่องนักร้องนักเลงนะครับ ก็ยังมีความรักให้กับพี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับ ก็เหมือนกับจะไม่เชื่อพ่อนะครับ ตอนนี้ก็อบรมกันใหญ่เลยนะครับ ฉากที่เกี่ยวกับคุณปิยะ อังกินันท์นะครับ ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับ เป็นภาพเมื่อ 37 ปีที่แล้วนะครับ